ว่าคนไหนมือสากบ้างนะครับผมมือด้านบ้างก็รู้หมดแล้วนะฮะผม ยังไม่จับครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องจับ ขอบคุณครับผมครับผมครับน่ารักมากร้องเพลงกับพี่กันไหมจ๊ะ ร้องไม่เป็นครับ ผมตอบแทนน้อง
ไม่คนร้องเป็นก็ไม่ชวนเขาขึ้นไป
ใครอ่ะ
แล้วนี่เขาร้องได้
มีใครอยากร้องเพลงกับกันไหมฮะ มา เอามาเซลให้กับอาสาสมัครเลยครับผมนี่ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบกันเองนะครับผมก็วันนี้ใครที่อยากจะ ร่วมสนุกร้องเพลงกับพี่กันขึ้นมาร้องได้เลย ถาม คือรู้หรือยังว่าเพลงต่อไปเพลงอะไร ไม่รู้นะฮะร้องได้เปล่าร้องได้เปล่า โอ้โห โอเคเพลงนี้ น่าจะร้องตามกันได้นะครับผมเป็นเพลงสมัยเก่าละ สมัยเก่าละนะครับผมก็ เชื่อว่าทุกคนคงรู้จักจุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจ เอาปรบมือเลยครับผม เอาใครขึ้นก่อน
รู้ตัวดี ว่าทำตัวไม่เหมือนใคร คิดอะไรก็พูดมันไปไม่แค่ใครสักอย่างทำตามที่สมองสั่ง ทั้งที่ตรงข้ามกับหัวใจ
ยัง
ถามตัวเอง ว่าที่ทำไปเพื่อใคร ประชดตัวเองทำร้ายตัวเองอะไรที่ได้มา มีแต่เสียน้ำตา สับสนและต้องหวั่นไหว ต้องทรมานปวดร้าวไปทั้งตัวและหัวใจ
พบกับ สุภาพสตรีท่านนี้ครับผม
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยากได้ทั้งความรักอยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนเอา ไว้ภายในไม่ใช่อะไร เธอถึงหัวใจมันอ่อนแอ
ขอเสียงกับน้องสาวที่น่ารักคนนี้หน่อยครับผม เก่งมากครับเก่งมากขอบคุณมากนะครับ ครึ่งเพลงก็ยังดี
รู้ว่าเธอ ไม่ได้รักไม่สนใจ ลึกลงไปก็แทบละลายแต่ทำใจไม่ได้ ทำเป็นเหมือนไม่แค่ ที่แท้นั้นน้ำตาไหล เจ็บไปทั้งใจ และหาคนเข้าใจไม่ได้ เลย เมื่อจุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยากได้ทั้งความรักอยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนมันไว้ภายในไม่ใช่อะไรไม่ต้องการให้ใครรู้ ว่าภายใจรักเธอเพียงใดแล้วรัก ทั้งหัวใจ
กรี๊ดดังไปหรือเปล่าขอบคุณมากนะฮะชอบไหมครับ คือตอนนี้ก็คือเรามาครบจำนวนหรือยังครับครบแล้วใช่ไหมครับพี่ครับ มาครบแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็วันนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเปิดผมคิดชื่อหนังออกแล้วหนังที่ผมแสดงมา หลบหน่อยพระเอกมานะครับผมก็เรื่องนี้ลงทุนเยอะมากนะครับเพราะว่าจะแข่งกับหนังฮอลลีวูดเลยนะครับผมก็ใช้กล้อง iPhone ถ่ายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเปิด5 นาทีจบ <laughs> แป๊กครับผม ครับอ่ะ ผมว่าไม่พูดมากดีกว่า